Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ เป็นคลิปเก่านะ อัดแล้วต้องลงครับกรงเล็บซานต้าทำงานวงเล็บ3มงกุฎ นะ มันผ่านมาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไม่ถึงประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้นะครับ มันอัดไว้แล้วทุกคนมันต้องลงนะครับ ถือว่าเป็นคลิปแถมแล้วกันนะ มาลุยก็ หลังจากที่เราเล่น1แล้วก็2มงกุฎไปแล้วนะสำหรับด่านมงกุฎเอ้ยไม่ใช่สำหรับด่านกรงเล็บซาตานนะครับ กรงเล็บซานต้า เอ๊ะมันชื่อด่านอะไรนะ ตะลึงตึงโป๊ะอะมาเดี๋ยว เราใช้แมวเซตนี้แล้วกันนะครับเป็นเซต คู่บุญบารมีแล้วกันนะของขวัญ 5,000 ชิ้นต่อวินาทีครับ ไม่เห็นมาแจกเราอ๋อมันเป็นด่านที่แจกแมวของขวัญนั่นเองนะหรือแมวแอปเปิลที่อยู่ในกล่องของขวัญนั่นเอง นี่กระแทกไปเลย เอาให้ยับครับ อย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้ผมกำลังเคลียร์คลิปนะครับ ก็เลยจะมีคลิปเก่าบ้างคลิปใหม่บ้างปนกันไปนะทุกคนปล่อยบางช่วงเวลานะเพื่อที่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็ทยอยไล่ดูคลิปเก่าๆกันได้นะคือผมกำลังจะเคลียร์คลิปนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับแต่ต่อมาเด็กนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่าย <laughs> ไม่ใช่ ตึงโป๊ะอีกแล้วมา เด็กนอนไม่หลับนะครับ ถ้าให้พูดเข้ากับสถานการณ์ก็คือประมาณว่าเด็กอะรอ รับของขวัญจากซานต้าไง อันนี้มันเป็นเทศกาลของคนต่างชาตินะครับของฝรั่งเขา เจอเรนเดียร์ใส่ชุดซานต้าครับ แล้วก็มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังอะน้องหมาใช่ไหม Merry Christmas แต่ตอนนี้มันปีใหม่แล้วนะ เจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะด่านพวกนี้นะครับ ตองยองตบป้อม ตองยองวิ่งมาไม่ทันป้อมแตกก่อน ลุยต่อสิรออะไรดันออกมาครับของขวัญตีกลับเวรกรรม พูดถึงของตีกลับคือช่วงหนึ่งผมเคยขายของออนไลน์ แล้วคือแบบคนสั่งก็สั่งอะไร พอส่งไปแล้วนะไปถึงไปรษณีย์แล้วครับ ขายของในแอปส้มอะนะ ของไปไปรษณีย์แล้วนะเดินทางไปแล้ว1วันครับโดนกดยกเลิกเวรกรรม แล้วเป็นแบบนี้บ่อยมากจนแบบเฮ้ย เราจะสั่งของเราทำไม มันเสียค่ากล่องเสียค่าบับเบิ้ลเสียค่าส่งของประมาณนั้นนะครับก็เลยยกเลิกไปเลยนะ ของกำไรไม่เยอะ หลัก10 บาทเองของขวัญกำไรนะ10-20 บาทประมาณนี้ครับ แล้วคืออะไรโดนหักค่าคอมด้วยโดนหักค่าโน่นค่านี่ค่านั่นแถมโดนกดยกเลิกเลิกขายจ้า ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ Reindeer Strike มีตัวอะไรอะ อ๋อด่านนี้มัน drop แมวกล่องของขวัญด้วยนะเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ถามว่าเก่งไหมก็ เคยเอามาใช้ไหม มันบอกแบบเอามาใช้ได้ไม่เต็มปากเพราะว่าด่านที่ผมเคยใช้ก็คือเป็นด่านแรนดอมอะ ด่านพิชิตชัยตำนานนะครับมันแรนดอมมาให้เราก็เลยลองใช้ดูมันก็น่ารักดีอะ เอาริบบิ้นพันรอบตัว <laughs> มีความเซ็กซี่นิดๆก็ ถ้าใครเห็นผมเล่นประมาณนี้ก็จะแลดูเหมือนจะง่ายเนาะแต่จริงๆถ้าเราไม่มีตัวโกงขนาดนี้ถ้าผมไม่มีตัวโกงก็อาจจะยากก็ได้นะครับ มันมีกี่ด่านไม่รู้อะ ของขวัญแห่งรอยยิ้มอันนี้ด่านสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวจบคลิปนี้ทำคลิปใหม่ต่อครับ <laughs> วงเล็บเก่า ใหม่วงเล็บเก่านะคลิปที่ตัดต่อใหม่แต่ว่าอัดไว้นานแล้วประมาณนี้ ของขวัญแห่งรอยยิ้ม บอสคือตัวอะไรอะซานต้าแน่เลยอะไอซานต้าราชเอาไม่ใช่ มีเป็ดด้วยนะ ตบมัน ตบมัน ติดเวฟด้วยเห็นเปล่า แต่เวฟยังไม่แรงพอเดี๋ยวก่อน นี่ไง ตบมันนี่ เรนเดียร์หลายตัวจังวะ มาแต่เรนเดียร์นะซานต้าไม่มา ตบมันนั่นแหละ ไกลยังไกลยังใกล้ตุยยัง ก็ ตบมัน ปึ๊บ ปึ๊บตบมัน นั่นแหละ ถึงป้อมเมื่อไหร่นะบอกเลยป้อมแตกแน่นอนเจออิซานามิเอ้ยอิซานากิเข้าไป พูดถึงอิซานามิแล้วอยากได้เหลือเกินไม่เคยได้ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะอารมณ์ตอนได้กาฟ้า ไม่ได้นานแล้วไง โอเคชนะเรียบร้อยถ้าอาหารกระป๋อง30กระป๋องก็แสดงว่าจบด่านแล้วนะทุกคน ตัวแรกโอเคจบด่านแล้วนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันรักที่ฉันไม่เป็นใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย